สวัสดีทุกท่านยามเช้านะครับผมอันนี้คือไหมพันธุ์พื้นบ้านหูคำนางเขียวนะครับทุกท่านเนาะที่เราคัดเลือกไอ้พันธุ์ไหมเนาะแต่ละกระด้งมาใส่จ่อไว้นะครับท่านเนาะเพื่อที่จะเพาะพันธุ์ไว้เลี้ยงเองนะครับท่านแม่บี้ออกแล้วเช้าวันนี้ก็เลย <laughs> ยังไม่ได้เก็บรังไหมทุกท่านนะครับผมก็เลย จะเก็บบี้ออกซะก่อนเนาะทุกท่าน <coughs> พอดีเราไม่ได้รีบจกออกท่านเพราะว่าเราจะเอาเขาไว้ทำพันธุ์นะนะพอเลี้ยงเจ้าของ นะครับก็เลยทิ้งไว้นี่แหละนะครับท่านเนาะ <coughs> ก็ทำเวียกอื่นไปนะครับผม อันนี้คือที่เราคัดไว้แล้วนะท่านนะเราคัดไอ เลือกกระด้งที่เราจะเอาด้งไหนไว้แล้วก็ดูคัดเลือกตัวใหม่มาใส่จ่อเวลาเขาสุกนะครับผม เนาะ เราก็เอาไว้อยู่ประมาณสักสี่ร้อย ห้าร้อยลังนี่แหละครับผม เพราะว่าเราจะเพาะประมาณสักสองสามแผ่นแล้วก็ปันใหญ่ๆเราเลี้ยงนะครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมทุกท่านเอ้ยบี้ผูลูกชายออกหลายกว่าลูกลูกตัวเมียนะครับผม คือชุดนี้เป็นชุดเสริมทุกท่านมันไม่เยอะนะนะครับผม จะมีพันรังใหม่ไม่เยอะท่าน เพราะว่าเป็นชุดที่เสริมขึ้นมาเนาะ ที่หัวคำเพาะพันธุ์เสริม เดี๋ยวรังเราค่อยเก็บรวมไปอีกกระด้งหนึ่ง ออกไม่เยอะท่านวันนี้มีแต่ตัวผู้ <laughs> ลูกสาวยังไม่ออก มีผู้หลายคือเก่าเมื่อแรก เดี๋ยวเราจะเก็บรังใหม่อีกชุดหนึ่งช่วงบ่ายๆทุกท่านเด้อ อันนั้นจะเป็นไหมที่เขาสุกวันรุ่นทุกท่านก็ จะยังไม่มีปัญหาอะไรเนาะเขาจะบี้ไม่ออกหรอกครับผม อันนี้คือเขาออกเขาก็ออกแค่ส่วนน้อยๆทุกท่านไม่ได้ออกหมดนะครับผม เนี่ยมีแต่ตัวผู้ทุกท่าน <laughs> มีแต่ลูกๆชาย ลูกเมียอยู่มีไว้ถึงสิบตัวซ้ำ พรุ่งนี้นะครับผมตัวเมียจะออกเยอะทุกท่าน ก็ค่อยๆเก็บออกเลยนะครับผม แต่ของแม่แม่จะมีอีกชุดหนึ่งนะนี่ครับผมนี่ในจอนี่ สวยตัวนี้เสมอกันแล้วก็จอตัวนู้นอีก แล้วก็จอด้านบนอีก สองสามจอ ก็จะได้เพาะแล้วก็ส่งอีกรอบหนึ่งนะครับทุกท่านเนาะ แต่อันนี้หูคำจะไว้เลี้ยงเองจอนี้นะครับผมเพราะว่า เราคัดไว้น่ะนะแล้วก็ เออเอาไว้ ประมาณนี้แหละสี่ร้อยห้าร้อยลังนะครับผม ก็แข็งแรงดีนะทุกท่านนะก็ไม่เป็นอะไร ไหมเลี้ยงง่ายเด้อ Hookkham ไม่ได้โรยยาโรยอะไรเด้อทุกท่าน เขาแบบ <coughs> เลี้ยงแบบง่ายๆธรรมดาธรรมดานี่แหละนะครับผม แม่แม่ว่าคือบอสาวเอาแม่แม่ว่าบอเสียดายบอนะครับผม คือ เราเพาะพันธุ์ทุกท่านเนาะเพาะพันธุ์ไว้เลี้ยงแล้วก็ส่วนที่แบบสาวหรือว่าไอ้ ที่จะเอาเส้นใหม่นี่คือยายๆเราจัดการนะครับทุกท่านนะครับผมยายๆเราจะจัดการเองเนาะ ทุกท่าน ลูกๆก็ออกได้เยอะอยู่หรอก วันนี้แต่ว่าวันไอ้ จ่อนี้พูดผิดครับได้เยอะอยู่หรอกไข่ก็น่าจะประมาณสองสามแผ่นแต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้เยอะทุกท่านเพราะว่ามีแต่บี้ผูร้ายนะครับผมเหมือนเดิมออกวันแรกตัวผู้เยอะทุกท่าน ตามสไตล์แม่บี้ เพราะว่ารังใหญ่ๆยังไม่ออกออกแต่รังเล็กนะครับผมรังเล็กคือตัวผู้นะครับ มีไม่กี่ตัวหรอกตัวเมียสองสามตัวเนาะ